เออ
โอ้ยังไม่ได้
มีฝนมีอะไรมันก็
มันก็ยังจุดติดอยู่
ใช่
เนี่ยมันก็ติดแล้วเนี่ยก็เหมือนไอ้กบเมื่อกี้
ใช่
ใช่ไหมครับ
แล้วก็เชื้อ
หลายคนสงสัยนะว่ามันคือมันมีอะไรอยู่ข้างในไหมมันไม่มีนะมันมีแค่รูเฉยๆนะ
อืม อ่าแสดงว่าก็ยังยังไม่ได้แบบ ยังต้องมีเทคโนโลยีช่วยอยู่ ยังต้องมีกลไกช่วยอยู่ ไม่ใช่ว่า
เออแต่ถ้าจะให้เขาทำ
มันแค่เป็นรูเฉย
ได้ มันได้เหมือนกัน
ถ้าจะให้เขาทำแบบเองก็ทำได้นะครับ แต่มันจะใช้เวลานาน เพราะว่าผมไปวันนั้นแค่สองวันเนาะ เขาก็เลยต้องรีบทำให้ แต่ถ้าจะให้หาวิธีเจาะเองอ่ะเขาก็ทำได้ แต่คือมันจะนาน การคนกบโอ้โหได้ผมอ่ะ
การเปลี่ยนแปลงของ
มายากล
มนุษย์โลกนี่คือไฟนี่แหละ
ขออนุญาตโชว์ skill นะครับ
มายากลเว้ยมายากลเว้ย
ขอแค่รอบเดียวนะ รอบเดียวให้ติดเอาดูแล้วมันติดได้ยังไงอ่ะไม่มีไม่มีอะไรอยู่ข้างใน
มายากล สาม สอง
เดี๋ยวนะเวลาดึงนะระวังพี่เขาเลย
นี่ถ้าดึงมาปักเข้าหน้านี่ฮานะฮานะ
ส่วนตัว
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
เราจะเสกไฟขึ้นมาจากไม้ท่อนเดียว
อ่าโอเค
อันนี้ก้อน
ท่อนเดียวอันเดียว
คือเดี๋ยวโบจะรอลุ้นนะ
เออเอาสิ
มา
ครับ
เอาเลย
ชักอีกที
ไม่ต้องทำ
ครับเดี๋ยวมันจะองศา
เออ
มาดูนะครับหนึ่งสองสาม โอ้ยังไม่ได้
จบแล้ว
จบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ติดติดติด
โอ้
มันได้ตรงนี้แหละ
ชื้นหรือเปล่า
ก็ติด
เฮ้ยอ๋อนี่มันมีควันมีควัน
โอ้ติดเลย
จริงว่ะ
เห็นไหมสงสัยไหมว่ามันติดได้ยังไงแล้วมันติดแล้วเนี่ย
แรง เสียดสีของไม้
เขาจะแบบเอา
มันไม่มีออกซิเจน
เอาอันนี้
เอาไอ้พวกเนี้ยมาแย่ออกใช่ไหมเนี่ย
พี่แจมลองทำดิ
โอ้นี่ไงนี่ไง
เห็นไหม
ลองมา
เขาจะเอามา
พี่แจมลองทำดิ
ถ้าเรามีมีไม้มาแย่ออกปุ๊บมันก็จะ
เอาออก
แล้วก็เอามาเป่าต่อ
อ๋อ
อ๋อก็เหมือนกับที่เราขูดขูดขูดกันแต่ว่าอันนี้คือมันเปาะ
ใช่
แล้วก็ดึงไฟออกมาเขี่ยเข้า
อันนั้นนี่
มันเปลวเรื่อยๆแล้วก็ต้องเอามา
เพิ่งยกขนาดนั้นครับ
กดปัก
ก็ได้ครับ
ปัก
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ได้เลยนะ อันนี้ อันนี้ได้เลยนะ
ยุงยุงกัดแฟนเขา
ตบแล้วก็ดึงออก
หักแน่เลย
หมุนสักนิดนึงก็ได้ หมุน
ใช่แล้วของเขาพัง
สามสองหนึ่งไป ปุ๊บหมุนดึงออก
อือ
อุ้ยติด
ติดแล้วใช่ไหม
เป่าเป่าหน่อย
ลองอีกสักทีครับ
อ่ะปุ๊บหมุนดึง
ไม่ไม่ติดอ่ะ
เรานี่ก่อน
แรงกว่านี้ครับ
แรงกว่านี้ครับ
น่าน่าน่า
อ่าจะมีกินหน่อย
เกือบเกือบติดแล้วตาม
เอาดีเอาดีเอาดี
สักทีน่าจะติด
ติดใจ
ติดที
ดึงแล้ว
เป่าครับเป่าครับเป่าเป่าหน่อย
ไหนอ่ะ
ยังไม่ติดครับ
โชว์ได้ไหมครับ
อ่าเอามันก็คือแค่มันได้เสียมนี่แหละอันนี้เพราะมันคือมันมัน
สะเก็ดแมกนีเซียม
อันนี้มันของใหม่ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องขูดไอ้สีดำๆออกก่อน
อ๋อแล้วว่าจะเป็นอุ้ย
ไอ้พวกเนี้ยแต่มันก็ก็ต้องมีเชื้อไฟอย่างเช่น
อันนี้
อ่า
ลองลองที่ผมผมน้องกบ
ข้า
เราเราเล่นไฟกันแล้วนะเนี่ย
ครับ
เราเล่นไฟกันแล้วนะ
ตอนที่เราเล่นไป
พี่พร้อมที่จะได้ออฟฟิศใหม่ยัง
นั่นน่ะสิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้คือเวลาแบบมีฝนมีอะไรมันก็อันนั้นได้ใช่
มันก็ยังจุดติดอยู่
อ่า
เนี่ยมันก็ติดแล้วเนี่ยก็เหมือนไอ้กบเมื่อกี้
ใช่
ใช่ไหมครับเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วก็เอาเชื้อแล้วก็เป่า
ใช่ โอเค